ดี๋ยวจะพาไปดูถนนที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันค่ะของจากทั้งพระนะคะทางพระสงฆ์ทางทหารแล้วก็ชาวบ้านค่ะช่วยกันสร้างถนนเป็นระยะทางถึง เก้าร้อย เมตรนะคะเป็นเส้นทางสนับสนุนภารกิจทหารที่ต้องขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยบนเนิน
เทถนนเรามา ถึงที่จุดหมายนะครับ
ห้าร้อย ช่องบกอุบลราชธานีนะคะคือเดิมทีถนนสายนี้ค่ะสภาพเป็นลานหินซึ่งเป็นลานหินที่เกิดจากธรรมชาติอารมณ์แบบคล้ายๆลานหินที่ผาแต้มแบบนี้ค่ะสลับกับหินลูกรังขรุขระเลยอยู่ในพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนที่อุบลที่ผ่านมาค่ะจะต้องใช้รถแบบยกล้อสูงหรือไม่ก็ต้องเป็นรถโฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นถึงจะผ่านเส้นทางนี้ได้ซึ่งภาพนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทางเพจ
สูงมากครับพี่น้องครับ
Facebook ธรรมนูญซาวแฟนเพจด้วยนะคะขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขณะที่พระสุริยันอธิปัญโยค่ะซึ่งอยู่วัดน้ำตกถ้ำบอนก็เล่าว่าผู้ที่ริเริ่มรวบรวมปัจจัยบริจาคจากญาติโยมเป็นค่าซื้อวัสดุหินปูนทรายเพื่อสร้างถนนสายนี้ก็คือพระครูโสพลธรรมสโรธเจ้าอาวาสวัดหัวดอนซึ่งอยู่ที่อำเภอเขื่องในส่วนพระทุกรูปที่อยู่ที่วัดน้ำตกถ้ำบอนและชาวบ้านในพื้นที่ร่วมใจกันมาเป็นจิตอาสาค่ะก็ออกแรงลงมือทำกันตั้งแต่ขั้นตอนผูกเหล็กคลุกหินปูนทรายเทสร้างเป็นถนนกระทั่งแล้วเสร็จนะคะได้ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กความกว้าง สี่ เมตรระยะทางก็คือ
ชันมากครับ
เก้าร้อย เมตรนี่เปรียบเทียบให้เห็นก่อนและหลังการสร้างถนนเลยนะคะ
เทถนนเรามา ถึงที่จุดหมายนะครับ
ค่ะ
นี่ดูสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะคุณผู้ชม
สูงมากครับพี่น้องครับ
ก็รวมค่าวัสดุก่อสร้างมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทโดยเส้นทางนี้ค่ะจะเชื่อมต่อกับถนนอีกสายที่ทางอบต.โดมประดิษฐ์สร้างไว้ซึ่งจุดนั้นจะสามารถขับต่อไปจนถึงเนิน ห้าร้อย ช่องบกได้นะคะ ถนนสายนี้ก่อสร้างเสร็จมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะโดยก็มีรถของทหารขับขึ้นลงขนส่งสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นไปยังเนินห้าร้อยช่องบก
ผมเดินขึ้นมายังเหนื่อยเลยครับ
ทั้งนี้เชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดสถานการณ์ความไม่สงบไทยกัมพูชากลับเข้าสู่ภาวะปกติถนนสายนี้เนี่ยแหละค่ะก็จะกลายเป็นถนนสายหลักที่นักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปชมวิวบนเนิน
ชันมากครับ เทถนนเรามา ถึงที่จุดหมายนะครับ
ห้าร้อย ช่องบกได้แบบ
สูงมากครับพี่น้องครับ
พาโนรามามองเห็นพรมแดนได้ถึง สาม ประเทศนั่นก็คือไทยลาวและกัมพูชาค่ะ
ค่ะ